ข้อมูลเกษตรกร นางสาวสถิพร ล้าสูงเนิน ชื่อเล่นชื่อเจี๊ยบ อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี จบการศึกษาชั้นปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตด้านการเงิน ปัจจุบันประกอบอาชีพเกษตรกรผู้ปลูกผักอินทรีย์ที่ได้รับการรับรองออร์แกนิกไทยแลนด์
ค่ะพี่เจี๊ยบพี่น้อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเดี๋ยวเรามานั่งพูดคุยกันเนาะว่าในสวนของเราเนี่ยในการที่ริความคิดริเริ่มที่เรามาทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยเรามีแนวคิดยังไงนะคะถึงได้เริ่มทำเกษตรอินทรีย์
สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราทำเกษตรอินทรีย์มา ครอบครัวเรามาจากการเป็นเกษตรกรอยู่แล้ว แล้วหันมาทำเกษตรอินทรีย์ เพราะว่าพื้นฐานครอบครัวเราทำเกษตร และแต่อยากทำเป็นเกษตรอินทรีย์โดยตรงนะคะ
อืม
ให้ให้มีใบรับรองให้มีอะไรให้ถูกต้องด้วยความมุ่งมั่น
อื
และตั้งใจ
ม ค่ะแล้วก็สามารถทำเป็นอาชีพเป็นประกอบอาชีพได้เลยที่มั่นคงทุกวันนี้
ใช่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 ก็จุดเริ่มต้นมันก็จะมีจากส่วนหนึ่งก็คือเรามีใจรักในการทำเกษตร เพราะว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราก็ทำเกษตรอยู่แล้ว มันก็เลยมันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งทำไมเรามุ่งเน้นเรื่องเกษตรอินทรีย์ก็เพราะว่าเราต้องการให้ทุกคนในบ้านมีสุขภาพที่ดีเอ่อ
อืม
ได้กินผักที่ดีปลูกจากกระบวนการที่มันปลอดเคมีจริงๆไม่ได้ใช้ที่ทั้งปุ๋ยทั้งอะไร แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เราต้องการทำก็คือเราอยากเราอยากพิสูจน์ด้วยว่ามันสามารถทำได้ที่ไม่ใส่เคมี และมันน่าจะเป็นอาชีพที่ยั่งยืนได้สำหรับสำหรับคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนมาก่อนแล้วเราออกมาเราเลือกเส้นทางนี้ แต่ว่าเราจะทำอย่างไรให้มันเกิดความน่าเชื่อถือได้ก็ เราก็ต้องมีใบใช่ไหมคะก็เหมือนเรียนจบปริญญาตรีก็ยังมีใบนี้ก็เหมือนกัน
ค่ะ
มันก็เลยเข้าไปสู่กระบวนการที่เราจะยื่นขอรับรอง เราก็เตรียมตัวศึกษาหาความรู้จากเอกสารของกรมวิชาการเกษตรต่างๆ เพื่อที่จะมาทำเอกสารของเรา แล้วก็ยื่นขอรับรอง จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบเอ็ด มันก็เป็นช่วงที่เราเตรียมตัว พอมาถึงปี หกสอง เราก็ยื่นขอ แล้วก็ได้ระยะปรับเปลี่ยน แล้วก็ได้การรับรอง
ค่ะ
ซึ่งในช่วงแรกเราได้อยู่ที่
กี่กี่ชนิดคะ
ยี่สิบ ชนิดพืช
ยี่สิบชนิด
เราก็ มีเนื้อที่ทั้งหมด สิบ ไร่ อันนี้ก็คือ สอง ปีแรกที่เราได้ หลังจากนั้นอายุของใบเซอร์จะมี ระยะอยู่ที่ สอง ปี
อ่าค่ะ
พอพอต่ออายุใบเซอร์อีกครั้งหนึ่งเราก็ขยายพื้นที่เป็น ได้พี่เจี๊ยบ ยี่สิบ สิบแปด ไร่ สิบแปด ไร่ แล้วก็มีกี่ชนิดพืชนะ
สี่สิบสาม
สี่สิบสามชนิดพืช
สี่สิบสามชนิดพืช
อันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของเรา
คุณสมบัติเกษตรกร เป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตร ซึ่งเกษตรกรนั้นมีการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรทุกฤดูกาลเพาะปลูก อีกทั้งพืชที่ปลูกผ่านกระบวนการผลิตที่ได้รับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชนิดพืชที่ได้รับการรับรองทั้งหมด สี่สิบสาม ชนิด เกษตรกรมีพื้นที่ทำสวนผักแปลงที่ส่งเข้าประกวดเป็นแปลงของตนเอง และเอกสารสิทธิที่ดินมีหลักฐานที่ถูกต้องตามกฎหมาย โดยมีขนาดพื้นที่จำนวน สิบแปด ไร่ ระบบการผลิตพืชภายในสวน จะเริ่มต้นจากการวางแผนการผลิตรายปี รายเดือน และรายสัปดาห์ อีกทั้งยังกำหนดตารางการปฏิบัติงานในแต่ละวันของสวน ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การเพาะกล้า ย้ายแปลงปลูก หรือแม้กระทั่งการดูแลรักษาการกำจัดศัตรูพืช การบริหารจัดการการผลิตรายแปลง เริ่มจากการเตรียมดิน ไถดิน แล้วตากดินไว้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน หลังจากนั้นใส่ปุ๋ยหมักอัตรา สองร้อย กิโลกรัมต่อโรงเรือน โดโลไมต์ สิบ กิโลกรัมต่อโรงเรือน หลังจากนั้นพ่นเชื้อราไตรโคเดอร์มาลงในดิน จากนั้นใช้รถปั่นดินปั่นให้เข้ากัน ผักอายุ สิบห้า วันใส่ปุ๋ยหมัก สองร้อย กิโลกรัมต่อโรงเรือน เทคนิคและวิธีการ